ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ Toyota Vigo นะคะหล่อดูดีพร้อมขับขี่ได้เลยค่ะ รถปี 09 นะคะ Toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ รถสวยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ คันนี้มาในราคาตัดเงินสดค่ะทุกท่าน 115,000 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะ สีสันภายนอกไม่สวย เลขไมล์ 194,000 โลค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อน หากท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย ไปดูไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ